เวลา ถึงเวลาที่พวกเรา นำมารวม วันนี้ เป็นวัน วันหนึ่งที่พวกเขา นำมารวมกัน ทำกิจกรรม คือ เป็นการรำลึก รำลึกถึงพระคุณ ปุรวาครูบาอาจารย์ที่แนะนำ พวกเขา คือเส้นทางธรรม เส้นทางธรรม เส้นทางธรรมทำความรู้สึกตัว ตื่นตัว เป็นหลักการปฏิบัติเป็นหลักการกระทำของเขา ว่าไร ที่ เรา ได้ทำ และก็ได้พิสูจน์ การกระทำ ซึ่งเป็นสัจธรรม คำว่าสัจธรรม คำว่าสัจจะนี่ก็ของจริงนั่นแหละ ผู้ใดทำ คนใดทำ คนนั้นจะ รู้ สัมผัสได้ด้วยตนเอง ทำความรู้สึกตัว ไว้ทำอย่างอื่น หลวงปู่ผมเรียกว่าหลวงปู่ เคยแนะนำ การปฏิบัติ แต่หลวง ตาหลวงพ่อเอง ที่ท่านอาจว่าปรารภถึงส่วนตัว ในการปฏิบัติ หลวงปู่ ได้ เข้าถึงธรรม แล้วก็มา สักส่วน ชาวบ้าน หลวงปู่เคยพูด ให้ฟัง พวกเขาเป็นพี่เป็นน้องกัน ถ้าได้ของ ของดี หรือได้อีหยังมาก็แล้วแต่ สิ่งที่เขาต้องการ ถามว่า เราจะแจกให้คนใดก่อน ของที่ได้มา อันดับแรก หลวงปู่ว่า ต้องให้พี่ให้น้องสก่อน คนที่เรารัก หลวงปู่ว่า ต้องแจกให้สักก่อนของมีค่ามีคุณ เมื่อแจกให้พี่ให้น้องแล้ว พอแล้วพี่น้องเอาพอแล้ว แจกให้คนรอบข้าง เพื่อนบ้าน เนี่ย หลวงปู่เห็น ให้บ้านหาพอแล้ว ตั้งขยาย สิ่งที่ได้มาเนี่ยแหละที่มีคุณมีประโยชน์นี่แหละ สมบัติอันนั้นแหละแจกให้คนอื่น ต่างถิ่นต่างแดนว่า แจกไปทั่ว ครั้งแรกก็ต้องให้พี่ให้น้องสักก่อน ที่เราหลัก อันนี้หลวงปู่เคยพูด บัดนี้ ก็ไม่แนะนำ สำหรับหลวงพ่อ หลวงตา บ่ได้สนใจความรู้สึกตัว หลวงปู่สอน ทำอย่างเดียวรู้สึกตัว แล้วก็ ความโกรธความโลภความหลง มันจะหมดไปเอง ผมโดยหลวงพ่อ ปฏิเสธ ช่วงนั้น ปฏิเสธ เป็นไปไม่ได้ ความรู้สึกตัวเฉยๆเนี่ย สิ่งนั้นจะลดไป ผมหรือหลวงพ่อ ปฏิเสธเป็นไปไม่ได้ เพราะ บ่มีคนพูดแบบนี้ บุญผู้สอนแบบนี้ หลวงปู่เป็นโยมนะ สอนที่บ้านเรา บ่ได้บวชเป็นพระ ก็เลยว่า สองพันห้าร้อย นะ ผมก็ถึงเป็นหลาน หลวงพ่อก็เป็นหลานเพิ่น เพิ่นก็ย้ำนักย้ำหนา เรื่องนี้แหละ ของที่เราหาได้เนี่ยโดยยากเนี่ยมาแล้วมาแจก หลวงปู่ คนที่เพิ่นสอบ เพิ่นหลัก ให้การดูแล เพิ่นอย่างน้อยเพิ่นรู้จักบุญคุณ หลวงปู่รู้จักบุญคุณ เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ผู้นั้นน่ะมีบุญคุณต่อเพิ่น เพิ่นจะเอาธรรมะที่เพิ่นเข้าใจนี่แหละ ไปบอก ให้เข้าใจ สวดใช้นี้เพิ่นว่า ผู้ผู้คนละคนรูปจากนาม รูปธรรมนาม ที่เพิ่นสอน ว่า ทุกขังอนิจจังอนัตตาเป็นลำดับ วัตถุปรมัตถ์อาการเป็นลำดับ ที่เราจะเขาต้องกลับไปรู้ มี สัมผัสได้ เห็นได้ เป็นความจริง เนี่ยเรียกว่าสัจธรรม สัจจะแปลว่าของจริงมีอยู่ในคน นั่นเรียกว่าศึกษาเรื่องคน เข้าใจเรื่องคน เข้าใจเรื่องนี้แล้วก็เป็นการจบกัน เจ็ดวัน ก็เลิกกัน แต่ความจริงหลวงปู่ไม่ได้แนะนำ ทุกสิ่งทุกอย่างบ่แนะนำสีนนสีนี้บอก ตอนที่มาทำมิ่งขวัญ มีครั้งหนึ่ง เปิดรวมทำมิ่งขวัญ หลวงปู่ นอนอยู่กับหลวงปู่อยู่กุฏิอยู่ฝากน้ำเลยนี่แหละ กุฏิหลังนั้น หลวงตานอนอยู่ข้างนอกหลวงปู่นอนอยู่ข้างใน เพิ่นก็มา ความจริงหลวงปู่ไม่ได้สนใจแล้ว ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ แต่เราเองเป็นคนสนใจเอง ปฏิบัติ ตอนนั้นหลวงปู่มาถาม ย่างจงกรมอยู่เดินจงกรมอยู่ฝังนำเลยนี่แหละครั้งนั้น เป็นจังใด หลวงปู่ถาม มืดอยู่บ่เดี๋ยวเนี่ย เพิ่นถามบ่รู้จักว่ามืดหยัง ผมก็เลยตอบไปว่า ผมเห็นทางแล้วครับ รู้จักทางเดินแล้ว หลวงปู่ เพิ่นก็ ผ่านไปเลย ตอบกันได้แค่นั้น เพิ่นบ่สนใจเฮา ว่าได้ ผม ครับ เพิ่นถามว่ามืดอยู่บ่เดี๋ยวนี้ ผมว่าผมเห็นทางแล้วครับ เพิ่นก็ผ่านไปเลย บ่ได้ ก็แล้วแต่จะทำเป็นอย่างนั้นทำแบบจะมีขวัญ อันนี้เพิ่นมาสอบอารมณ์ครั้งหนึ่ง ว่าจะไป ถามหา เรื่องการเข้าถึง เรื่องการเห็นแจ้ง ถ้าเฮามืดอยู่เฮาจะบ่เห็นหยัง ถ้าเฮาเห็นแจ้ง เฮาจะเห็นทุกอย่าง ว่าเลยที่เกิดขึ้น ภายในจิต ภายในใจ ภายในรูป เห็นอารมณ์ ที่เกิดกับกาย มากระทบสัมผัส เห็นอารมณ์ ที่มากระทบสัมผัสกับทางจิตใจ เห็น เข้าใจ สามารถ ออกจากสิ่งเหล่านั้นได้ นี่ว่า เป็นบุญเป็นกุศลอย่างสูง สำหรับความรู้สึกตัว จากนั้นมาท้าวันนี้ ก็เลย เข้าใจว่า เดินทางถูกว่าไง เดินทางถูก ไผจีว่าอย่างใดก็บ่หวั่นไหว บ่สะทกสะท้าน ก็เลยว่า บุญมากที่สุด ที่ได้มาเจอ วิธีการ และก็ได้มาเจอครูบาอาจารย์ที่ซีตรงจุด ว่าไง บ่ทำมากเรื่อง ทำอย่างเดียว รู้สึกตัว เท่านั้น รู้สึกตัว บ่ทำอย่างอื่น อย่างอื่น เป็นสิ่งประกอบ แต่ความจริงแล้ว เป็นฐาน รู้สึกตัวนี่เป็นฐาน รูปนาม ก็เป็นฐานของธรรมทั้งหมด ว่าไง ลงที่ ลงสู่รูปกับนาม ธรรมทั้งหมดลงสู่กับรูปกับนามว่าไง ดังนั้นจึงว่าศึกษาเรื่องรูปเรื่องนาม ศึกษาตรงนี้ เห็นตรงนี้ชัดเจน มันก็เห็นทั้งหมด ที่มากระทบ ที่เป็นส่วน ดี ส่วนบ่ดี เราเป็นคนเห็น เราเป็นคนสัมผัส รู้ได้ด้วยตนเอง ว่าได้ คนอื่นเป็นผู้บอก แต่การกระทบสัมผัสเขาเองเป็นคนกระทบเอง เห็นเองเข้าใจเองเนี่ยนะ เมื่อเห็นเองเข้าใจเองสัมผัสเองแล้ว เนี่ยว่า ศรัทธา เกิดความเชื่อมั่น บ่หวั่นไหว ในการปฏิบัติว่าด้วย บ่ได้เกี่ยวข้องกับ คำสรรเสริญ คำนินทาบ่เกี่ยว เกี่ยวกับ การกระทำ เราทำถูกต้องแล้ว คนอื่นว่าไม่ถูกต้อง บ่เกี่ยวกัน ว่าด้วย มั่นใจ มันก็เลยเป็นตรงกับสอนของพระพุทธเจ้าว่า ศรัทธาในพระตถาคตของผู้ใด ตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหว อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่หวั่นไหว ผิดแล้ว ครับผิด ถูก เป็นเรื่องคำพูด นะบ่แม่นตัวเรา คำพูดเพียงอารมณ์ มากระทบสัมผัส ดีชั่วอยู่ที่การกระทำของเรา สุขทุกข์ อยู่ที่จิตที่ใจ เป็นไง ดังนั้นจะพวกเขา เพราะว่าโชคดี ได้มาพบ การกระทำ ที่ลัด ตรง สั้นที่สุด รู้สึกตัว ต่อเนื่อง เมื่อสุขตัวสมบูรณ์แล้วเป็นอย่างบัดนี้ ผมคิดว่ารู้สึกตัวสู่การรู้แจ้ง นะ ความรู้สึกตัว มากๆสู่การรู้แจ้ง เห็นจริง ตามความเป็นจริง เนี่ยจะว่า เชื่อมั่นในการกระทำ เนี่ยจะว่าทำ ตั้งแต่มันขณะนั้นมาเดี๋ยวนี้ก็ จนอนุขณะนี้แล้ว หลวงตาก็บอกคิดว่าจะได้มาอยู่ระบบนี้ว่าไง เคยทำอยู่ อ้าวก็คิดว่าสมควรเก็บเวลานะอาจารย์ อ่า
ซ้ำนี่บ่
อ่า อ่า ท้ายที่สุด นะขอพวกเรา ถ้าพูดไป บางสิ่งบางอย่างบ่สบอารมณ์ ก็เป็นธรรมดาเนาะ คนเห็นด้วยก็มีคนไม่เห็นด้วยก็มีเป็นธรรมดาเรื่องของคนมันต้องเป็นอย่างนั้น ขะเข้ากันไป ท้ายสุดนี้ขอให้พวกเรา ตรง ตั้งจิต ทำ ทำความรู้สึกตัวอย่างที่ พระพุทธเจ้าสอน ทำที่มีค่ามีคุณมาก สติความรู้ได้สัมปชัญญะความรู้ตัวให้พวกเขา ได้ทำสิ่งนี้ปฏิบัติสิ่งนี้ เมื่อสมบูรณ์แล้ว ความเป็นเอง รู้เองเห็นขึ้นใจ ทำสิ่งนี้ทุกคนสามารถทำได้ เป็นได้มีได้ทุกคน จงมีความสุขความเจริญในธรรม จงทุกท่านทุกคนเทอญ
ครับพวกเราก็ได้ฟังธรรม จากหลวงปู่อุ่นก็เป็นธรรม ที่ถ่ายทอดมาจากหลวงปู่เทียน ซึ่งก็ถือว่าหลวงปู่อุ่น เป็นหลานแต่ก็ยังเดินตามรอยหลวงปู่เทียน แม้จะมาเดินตามรอยตอน ตอนอายุมากแล้วแหละเนาะ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ตอนนั้น
อ่า
สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ห้าสิบสองห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง โอ้นี่ หลวงปู่ท่านมาตอนอายุห้าสิบสอง
อืม
เราก็ได้ยินได้ฟังกันนะ แต่ก็จะ ไปสัมภาษณ์หลวงปู่อุ่นทีหลังนี่ ก็คิดอยู่ว่าจะไป เยี่ยมไปสัมภาษณ์ ครับก็ประกาศอีกอันหนึ่งนะวัดหลวงปู่อุ่นยังขาดพระอยู่ครับหลวงปู่อุ่นอยู่รูปเดียว เองก็เที่ยวขออยู่นี่แหละ ปีที่แล้ววัดโมกขอนแก่นก็ส่งมาสองรูป ผมก็เลยส่งไปอีกรูปหนึ่ง ก็ หนีหมดพอออกพรรษาแล้ว <laughs> อาจารย์ใครที่ประสงค์นะครับที่จะไป อยู่เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรบ้านบุฮมบ้านเกิดหลวงปู่เทียน ซึ่งพ่อใหญ่อุ่นอยู่คนเดียวอายุแปดสิบเจ็ดแล้ว
เก้าสิบนะ
โอ้เก้าสิบแล้วบอกโอ้โหหลายปีนั้นบอก
ไม่ใช่แปดสิบเจ็ด
เพราะว่า โอ้เก้าสิบแล้ว แต่จากนั้น ก็ ให้พระสงฆ์ได้รับทราบว่าถ้าใครอยากจะไปก็มา
เป็นไปได้พูดไทยแล้ว
ไปอยู่ด้วยกัน ไปอยู่บนภูบนวัดภูวัด บรรพตคีรีบ้านเกิดหลวงปู่เทียน หลวงปู่เทียนก็ ก็ก็บวชเนนก็อยู่ที่นั่น บวชพระก็อยู่ที่นั่น อันบ้านวัดคีรีบรรพตน่าจะได้ร้อยปีแล้วล่ะเนาะ ก็หลวงปู่เทียนได้ร้อยสิบสองปีแล้วถ้าถ้านับ ตั้งแต่ท่านบวชเนนอายุสิบขวบก็อยู่บ้านวัดคีรีบรรพต อันวันนี้เราก็ได้ฟังธรรมะที่เป็นคำสอน แล้วหลวงปู่อุ่นก็นำมาปฏิบัติแล้วก็เกิด ความเข้าใจแล้วก็เลยบอกว่าการปฏิบัติแนวนี้มีโอกาสเป็นไปได้ ในพวกเราซึ่งวันนี้เป็นวันสำคัญ คือวันที่เรามารำลึก ที่ชาวพนสถานหรือสถานที่เผาศพ เผาสรีระหลวงปู่เทียน แต่ก่อนก็เผาอยู่ตรงแท่นนี่นะครับแท่น แล้วก็คณะสงฆ์ก็นั่งล้อมทางคณะอีกด้านหนึ่งก็ตีเป็นวงกลม แล้วก็ มีเต็นท์กลางอยู่ แล้วก็มี ไม่มีต้นไม้นะผมก็มาอยู่มาร่วมร้อนช่วงบ่ายสามเนาะ ช่วงเผาประมาณนี้แหละช่วงบ่ายๆก็นั่งสร้างจังหวะ อันก็ถือว่าเราได้มารำลึกบูชาถึงสถานที่ เผาสรีระเมื่อสามสิบ สี่ปีมาแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้แสดงออก อันธรรมะที่เราได้ศึกษากันมาสี่วันห้าวัน ก็ถือว่า เป็นเครื่องที่จะนำไปสานต่อเป็นเครื่องที่จะนำไปค้นคว้า มีโอกาสแล้วก็คงจะได้ศึกษาร่วมกันไป สำหรับวันนี้ใครจะปฏิบัติ บูชา โต้รุ่งหรือว่าจะปฏิบัติสอดแจ้งมันเราอะนะ ก็ได้ครับก็มีหลายหลาย หลายรูปนะทุกปีที่ผ่านมา บางครั้งผม ไปนอนก่อนผมตื่นมาตีสองตีสามก็ยังเห็นเพื่อนเดินอยู่ก็มีทุกปีนะ ทั้งแม่ชีทั้งคณะพระสงฆ์ ทั้งใครที่อยากปฏิบัติบูชา วันพิเศษก็เรียกว่าเนสักชิก คือปฏิบัติ นานๆก็ได้ครับ ก็ถือว่าเป็น ช่วงที่เราได้มาทำกิจกรรมแล้วการกิจกรรมวันนี้ก็คงจะเสร็จสิ้น สมบูรณ์ ดังที่เรา เจตนากันแล้วก็คงจะได้กราบลาพระ พร้อมกัน